สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ เช้าวันเสาร์ที่ยี่สิบสองครับพาเพื่อนๆนะครับมาดู แตงโม ที่ผมปลูกใน ดินเหนียวนะครับ ฤดูกาลหลัง จากดำนา นะครับชาวบ้านแถวนี้นะครับก็ จะปลูกแตงโมกันเป็น เป็นประจำทุกปีนะครับ ผมก็เลยใช้พื้นที่ที่ ยกร่องนะครับที่ปลูกทุเรียนซึ่งน้ำท่วม ตายไปนะครับก็ เปลี่ยนพืชมาปลูก พืชง่ายๆนะครับเป็นพืชที่เรากินอยู่เป็นประจำนะครับ ก็มีแตงโมนะครับ แล้วก็ ถั่วพลูแล้วก็พริกนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมา ให้เพื่อนๆดูนะครับการ ปรุงดิน เพื่อ ปลูกแตงโมนะครับ ดินของผมนะครับก็ เป็นดินที่เราขุด ยกร่องนะครับ เป็นแปลงทุ่งนาก็จะมีลักษณะดินที่ เหนียวนะครับ บางจุดก็ เป็น หน้าดินที่ร่วนนะครับ ในบางจุดก็เป็น ดินเหนียว ผม ได้ ปรับปรุง ให้ดินร่วนซุยนะครับ ด้วยการ ขุดหลุมขึ้นมา นำดินแยกนะครับด้านบน ซึ่งมีลักษณะที่ร่วนกว่าด้านล่างนะครับ ก็เอา ตากแดดนะครับไว้สัก สามถึงห้า วันนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ให้เอา มูลไก่แกลบหรือปุ๋ยหมัก อะไรก็ได้นะครับที่เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับมาผสมคลุกเคล้า แล้วก็ ดินที่เป็นก้อนนะครับก็ ซึ่ง อาจจะรดน้ำให้เขา ช่วงที่ตากแดดไว้นะครับ เพื่อให้มัน แตกง่ายนะครับเวลาเรามา สับดินพรวนดินนะครับมันก็จะ ร่วนง่ายขึ้นนะครับ ก็นำมาคลุกเคล้า สับ ทุกหลุมนะครับ ก็จะทำให้ ดินร่วนขึ้นนะครับเหมาะกับการ ชอนชัยของระบบราก ของแตงโม ก็ ขุดเองนะครับ ก็ได้ประมาณสี่สิบหลุมนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูนะครับ หลังจากที่ปลูกไปประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ แตงโมก็จะ เลื้อยแล้วนะครับ ก็เริ่มลง ดอก ติดลูกเล็กๆ เพื่อนๆสังเกตนะครับว่า ดินของผมก็จะเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับ ซึ่งผม เขาเรียกว่าการ ขยาย ให้ระบบรากมันชอนไชได้ง่ายนะครับก็ต้อง สับดินให้เป็นวงกว้างนะครับ หลังจากที่รดน้ำสม่ำเสมอทุกวันนะครับ ให้เพื่อนเพื่อนดูนะครับ ดินที่เพื่อนๆเห็นว่าเป็นก้อน ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับถ้าเราบีบ ดินก็จะร่วนนะครับ ซึ่ง เป็น ขั้นตอนที่สำคัญนะครับสำหรับ การ ปรับ โครงสร้างของดินที่เป็นดินเหนียวนะครับ เทคนิคมันก็คือ ขุดดินนะครับ ย่อยให้ เป็นดินเล็กๆด้วย การทำให้ เขา แตก ก็คือ ตากแดดแล้วก็รดน้ำนะครับแล้วก็ ใช้จอบนะครับสับ ซึ่งก็ ต้องใช้เวลาสักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับถึงจะ ออกมา เป็นหลุมที่ เตรียมปลูกเตงโมได้นะครับ ก็เตงโม พันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์ไฮร็อกนะครับ ก็ให้ ความหวานแล้วก็ลูกไม่ใหญ่มากนะครับ นิยมปลูก กินกัน ก็เป็นแปลงเล็กๆนะครับที่ ทำให้เรามีความสุข แล้วก็สร้างแหล่งอาหารเองนะครับ น้ำที่นำมาใช้นะครับก็เป็นร่องสวน ก็ใช้ บัวรดน้ำนะครับตัก รดนะครับออกกำลังกายไปด้วย ผ่อนคลายจาก งานที่ทำประจำนะครับ ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ด้านนี้ก็เป็นพริกนะครับ ก็กำลัง โตขึ้น เรื่อยๆนะครับ มาดู หลุมใหญ่นะครับ หลุมนี้ตั้งใจว่าจะปลูก ไม้ผลนะครับ ไม่ชมพู่ก็ฝรั่งนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเลือก พันธุ์ต้นไม้ชนิดไหนนะครับ เพราะว่า อยู่ระหว่าง ต้นชมพู่แล้วก็ ต้นกระท้อนนะครับ กลัวว่าจะ บดบังแสง อาจจะเลือกเป็น พืชที่ทรงพุ่มไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ พามาเดินดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เป็นถั่วฝักยาวนะครับ เพิ่งปลูกไปเมื่อวาน ก็ใช้ การขุดดินนะครับขึ้นมาตากแดด บวกกับรดน้ำไประหว่างที่เราตากแดดนะครับ ดินก็จะ แตก ย่อยง่ายขึ้นนะครับ จะนิ่มขึ้น